หน้าชัดๆเลยหน้าชัดๆเลยหน้าชัดๆเลย หน้าป้าเป้ชัดๆเลย
กลัวไปแล้วนะ ไม่รู้แหละกลัวหมดเลย เฮ้ยเบบี้สวยว่ะ เอาเลย go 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 come on come on
ไอ้นี่น้ำพิล่าไอ้นี่น้ำพิล่า ไอ้นี่น้ำพิล่าจะต้องไปเอาใหม่ เธอไปเอามาใหม่เธอไปเอามาใหม่ นี่น้ำพิล่า
เอาไปไปไป เฮ้ย ระวังเก็บตังค์ให้มาหน่อยเก็บตังค์ให้มาหน่อย
อ๋อ
เก็บตังค์ไว้นางหน่อยเก็บตังค์ไว้หน่อย ตามไม่เอา อ่าห้ามอ้วกนะเว้ยเสียดายแล้ว ห้ามห้ามนะเว้ยเสียดายแล้วไม่ได้นะจ๊ะ Let's go
บอกบอกแล้วว่าอยากกินเยอะหัวค่ำน่ะบอกแล้วอยากกินเยอะ
ไปไปไป
โอ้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 
เก็บหน่อยเก็บหน่อย เก็บตังค์ไว้นางหน่อยนะ Come on come on
ตัวตึงตัวตึง
ได้ค่ะเท่าไหร่ลูก โอเค
จะอ้วกจะอ้วกจะอ้วก
ไปไปไปเดี๋ยวไปแลกแบงค์ร้อยให้น้อง
จะอ้วกจะอ้วก จะอ้วกจะอ้วก
เฮ้ยห้ามอ้วกนะเว้ยยังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่หมดนะเนี่ย นายตายไม่ได้นะ
จะอ้วก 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 จะอ้วกแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อันนี้ลาล่านะคะ Hangover Bar Hangover Bar welcome Hangover Bar welcome อันนี้เปเป้คิวบาร์ไอคิวบาร์ welcome <laughs> เปเป้ไอคิวบาร์ welcome เออจะตายแล้วพี่เบนจะตายแล้วพี่เบนจะตายแล้ว อ่ะพี่ว่าพี่ล่าอันนี้อันนี้น้ำพี่ล่าพี่ล่ากินอะไรเดี๋ยวไม่ไปตักให้